สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ แม่เพ่นก็จะพา FC มาเบิงภาพบรรยากาศที่ทุ่งนาค่ะ เพราะว่าตอนนี้เช้าประมาณ 6:30 นะคะ พา FC มาเบิงทุ่งนาค่ะ มาเบิงว่ามื้อนี้เขาเจ้าจะมาคาดนาเนาะ เขาเจ้าเอารถไถน้อย รถไถเดินตามเนาะ มาคาดให้ค่ะ มื้อนั้นบ่แล้วเนาะค่ะ จมเบิดทุกคันค่ะรถเนาะ FC นี่ค่ะ แล้วแต่ไฮ่เดียวเนาะ เพราะว่าไฮ่นี่บ่ล่มค่ะ หมุนอับยับเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะนำแนวทางฮานอยเนาะ ของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชนะคะ ดีบ่ดีอาจจะมีของปู่ 40 ด้วยเนาะค่ะ เพราะว่ารอเที่ยงเที่ยงพุ้นละเลขมา เพ็ญจะเอานี่ไปตัดต่อใส่ ไปต่อใส่แนวทางฮานอยเนาะ เอาภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้เบิ่งกันก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขาเจ้ามาปล่อยน้ำออกแล้ว เขาเจ้าหลกกล้าไว้ตั้งแต่มื้อนั้นค่ะ ก็เลยบ่ได้ดำเนาะ เสียดายค่ะ คันซั่นแล้วแต่มื้อนั้นแล้วเนาะค่ะ โอ้ย ลมคักลมแน่ รถไถน้อยสิได้บ่น้อบาดนี้เนาะ หาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าจะได้บ่เนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้ว่าจะพากันไปที่ไหว้ที่นครพนมเนาะ ไปพายายพาลูกไปไหว้พระธาตุพนมก่อนจะกลับลาวเนาะ ว่าจะพายายไปแต่จะเกิดบ่เนาะ มื้อนี้ต้องมาเบิ่งเพิ่นดำนาอีก ว่าจะไปเที่ยงบ่ายๆ พุ้นล่ะเนาะ ทำคลิปทำหยังแล้วพุ้นล่ะเนาะ เฮ็ดงานแล้วเบิดซุอย่างพุ้นล่ะ ยังสิออกไปเนาะ ก็สิให้มอบให้ย่าขวัญเนาะค่ะ เบิ่งเขาเจ้าให้เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดดอก แต่ว่าให้เบิ่งนำเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดดีบ่ให้เนาะ เฮ็ดให้ดีบ่เนาะ ค่ะ ก็ฝากย่าขวัญ ย่าขวัญเป็นหลักเป็นตอให้เนาะ เพราะว่าย่าก็ทำงาน อาเดือนก็ทำงาน พ่อก็ยากหลานเนาะค่ะ ปอเปียะ ดูแลปอเปียะอิหยังหลายคนเนาะ ยากทุกคนเลย ก็เลยได้ใช้ย่าขวัญ ได้ย่าขวัญเพิ่นคนขยันเนาะ ใช้ บ่ใช้เพิ่น เพิ่นก็มาซอยมาดูแลให้อีหยังทุกอย่าง บ่ว่าจะเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นซอยทุกอย่างเนาะ ย่าขวัญเนาะ นี่เพิ่นว่าสิไปอัน ดูแลคนเจ็บเนาะ ดูแลคนป่วยอยู่ อันพ่อของเพิ่นนั่นล่ะ ว่าสิไป กะเพิ่นว่าสามนาเพิ่นแล้วก่อนเนาะ เพิ่นกะสามนาเพิ่นพร้อมเนาะ ข้าวตายเนาะ ข้าวก็กล้าอ่อนมันเลยตายค่ะ นี่ค่ะ เพ่นปลูกต้นไม้ไว้ พอได้กินเนาะ ต้นบักม่วง ต้นบักนาว ต้นอีหยังนี่ล่ะ กระจอกกระเจียวพุ่นน่ะ เดี๋ยวจิขยายออกอีกเนาะ กระเจียวกำลังเริ่มแพร่แล้ว กระเจียวหวานเนาะ กระเจียวหวานกำลังเริ่มแพร่นี่ค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกค่ะ อยู่นี่ก็ออก อยู่นั่นก็ออกค่ะ แต่ว่าบ่หลาย ปลูกหลายอยู่เด้เนาะ แต่ว่ามันเป็นจั่งใด ช่วงนั้นถึกช่วงหน้าแล้งเนาะ มันเลยตายเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิขยายออกอีกเนาะ เอาเบิ่งภาพบรรยากาศที่ทุ่งนาแล้ว เดี๋ยวไปพา FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยของสามเซียนสามอาจารย์เด็ดๆ กันเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งแนวทางนำกันค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของสามเซียนเนาะค่ะ ของพี่พหัส ของเซียนโคราช แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ กะมาเบิ่งของหมู่บ้านนี้กันก่อนว่ามีของผู้ใดเข้าแน่เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ ฮานอย วิ่งรูด 0 กับ 9 ค่ะ 0 กับ 9 เนาะค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ของเซียนโคราชเมื่อวานนี้เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ ฮานอยค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะค่ะ 2 กับ 3 ค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็บ่เข้า ตัวจับคู่ก็บ่เข้าค่ะ ของพี่พหัสค่ะนี่ ของพี่พหัส วิ่งรูด 1 กับ 2 มา 1 เนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ออก 19 เนาะ เมื่อวานนี้เนาะ แม่นบ่ค่ะ 19 บ่ค่ะ เว้าผิดบ่ ขอโทษเด้อ คันเว้าผิดเนาะ นี่ค่ะ 18 เนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ ว่าแนวทางของสามเซียนเนาะ วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 เนาะ ให้มาวันนี้เซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอย วิ่งรูด 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 เด่นที่ 6 รอง 7 เนาะ กะจับคู่ให้ 60 61 62 63 เนาะ 70 71 72 73 ค่ะ เน้นที่ 60 แล้วก็ 61 70 แล้วก็ 71 เนาะ นะคะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 เด่นที่ 7 ว่าเด่นที่ 6 รอง 7 เนาะ จับคู่ให้ 60 61 62 63 ค่ะ 70 71 72 73 เนาะ เน้นที่ 60 61 แล้วก็ 70 71 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 4 กับ 1 ค่ะ เด่นที่ 4 รอง 1 เนาะ จับคู่ให้ 40 41 42 43 เนาะ 10 11 12 13 ค่ะ เน้นที่ 40 แล้วก็ 41 42 แล้วก็ 43 เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 40 41 42 43 10 11 12 13 ค่ะ เน้นที่ 40 แล้วก็ 41 42 43 เนาะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ นี่ค่ะ แนวทางของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 4 กับ 3 เนาะค่ะ 4 กับ 3 ค่ะ เด่นที่ 4 รอง 3 เด้อค่ะ ของพี่พหัส จับคู่ให้ 41 42 43 44 เนาะ 31 32 33 34 ค่ะ เน้น 41 แล้วก็ 43 33 32 เนาะค่ะ เน้น 3 คู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยแม่นๆ เนาะของพี่พหัสค่ะ วิ่งรูด 4 กับ 3 เด่นที่ 4 รอง 3 เนาะ จับคู่ให้ 41 42 43 44 31 32 33 30 เนาะ เน้นที่ 41 แล้วก็ 43 32 เนาะ เน้นให้ 3 คู่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ เรียงให้ดีๆ งามๆ ก่อนเนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยของสามเซียนเนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราช แล้วก็ของพี่พหัสเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเนาะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็ฝากร้านตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ให้ FC ทั้งช่องสั่งจองได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ นี่ค่ะ คำแพงแกงส้ม เด็กๆเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ พ่อแม่อัดคลิปอยู่ในบ้าน <laughs> พ่ออัดคลิปในห้อง แม่อัดคลิปอยู่ในตัวบ้าน ลูกๆออกไปเล่นข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ คำแพงแกงส้มเล่นกับเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเล่น นี่ค่ะ อ๋อ ตามนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ ลาวพัฒนาที่ช่องพหัสแฟมิลี่เด้อค่ะเนาะ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ ค่ะ อ๋อ ตามนี้ค่ะ